วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโปเกมอนที่มันเกิดจากดินเหนียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมมีโปเกมอน สี่ ตัวที่มันเกิดจากดินเหนียวนะครับ หรือเอาง่ายๆเลยนะ มันเกิดจากฝีมือของมนุษย์ หลังจากนั้นก็เหมือนมีจิตวิญญาณอะไรบางอย่างไปสถิตอยู่ในดินเหนียวนั้น แล้วก็กลายเป็นโปเกมอนที่เป็นดินเหนียว สี่ ตัว ที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ครับ ซึ่งโปเกมอนที่เกิดจากหินจากดินจากเหล็กจากเครื่องจักรอะไรพวกนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะทยอยออกมาใน gen ต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็เอาเจ้ายาจิรอน เน็นดอล โกบิท แล้วก็โกลูกมาพูดคุยให้ฟังก่อนนะ ซึ่งที่จริงเจ้าโกลูกมันอยู่ใน gen ห้านะครับผม เออก็ถือว่ามีความเป็นดินเหนียวเหมือนกันเลยใส่เข้ามารวมกันซะเลยนะ ซึ่งโปรไฟล์ของพวกมัน สี่ ตัวจะมีอะไรบ้าง ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักพวกมันกันเลย เริ่มที่ตัวแรกนะครับผมคือยาจิรอนครับ ยาจิรอนเป็นโปเกมอนตุ๊กตาดินเผาธาตุดินและธาตุพลังจิตครับ ซึ่งตัวของมันนะครับเราจะสังเกตว่ามีเหมือนเป็นแขนสองด้านเนาะแล้วก็มันจะมีเป็นส่วนแหลมที่อยู่ที่ตูดของมันแล้วก็อยู่ส่วนหัวของมันครับผมขอเรียกว่าตูดกันละกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีขาเลยซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวของมันก็จะกระเด้งกระเด้งอยู่กับพื้นหรือบางครั้งก็แค่ลอยอยู่เหนือพื้นดินไปเลยนะครับโดยการเคลื่อนไหวของมันก็น่าสนใจนะคือมันจะเคลื่อนไหวด้วยการหมุนไอ้ส่วนแหลมๆตรงตูดของมันนะครับผมและไอ้ส่วนแขนของมันก็เหมือนกับจะเป็นแรงเหวี่ยงให้มันสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้ด้วยเหมือนกันโดยบางครั้งเนี่ยตัวของยาจิรอนมันก็จะกลับหัวด้วยครับผมอ่าซึ่งหัวของมันก็จะมีส่วนแหลมซึ่งอันนั้นก็คือเหมือนกับใช้เป็นตัวกระเด้งบนพื้นได้เหมือนกันครับรูปร่างหน้าตาลักษณะของมันนะครับเราจะเห็นว่าเหมือนกับว่ามีหัวที่มีเหมือนเป็นลูกตาสองลูกนะครับแล้วก็ส่วนลำตัวของมันที่มีแขนนั้นก็คือจะมีเป็นรอยแดงๆครอบกลมๆไว้ซึ่งเจ้ายาจิรอนตัวนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่ถูกค้นพบในซากของโบราณสถานซึ่งตัวของมันก็จะมีการเคลื่อนที่ไปในลักษณะที่ผมบอกเมื่อกี้แหละครับโดยที่ตัวของมันก็จะมีการกระเด้งกระดอนไปกระเด้งกระดอนมาจนคนได้ไปสัมผัสตัวมันว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นดินเหนียวโดยอายุความเป็นโปเกมอนของมันก็น่าจะอยู่มานานแล้วนะครับและก็สันนิษฐานได้ว่ามันเคยอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณกาลนานมาแล้วครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยด้วยความเป็นโปเกมอนพลังจิตของมันเขาก็สันนิษฐานเลยนะครับว่าตัวของมันเนี่ยเหมือนกับว่าสนิทสนมกับเผ่าพันธุ์ที่เป็นมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยได้ง่ายๆง่ายเกินกว่าที่จะเป็นแค่การฝึกครับเหมือนมันคุ้นเคยมานานแล้วแล้วพอได้มาเจอกับมนุษย์ยุคปัจจุบันของเรามันก็ดูเหมือนกับได้พบสิ่งมีชีวิตที่คุ้นเคยในสไตล์ของมันนั่นเองและนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของโบราณสถานอย่างเงี้ยไปค้นพบจิตรกรรมฝาผนังบางพื้นที่นะครับที่มีการวาดภาพเกี่ยวกับว่ามนุษย์เนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่กับโปเกมอนที่เป็นลักษณะดินเหนียวตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้ายาจิรอนตัวนี้นี่เองนะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดู status ของยาจิรอนนะครับผมในเชิงของการเป็นโปเกมอนดูแล้วมันจะเป็นโปเกมอนสายตั้งรับนะครับผมพลังโจมตีสองด้านสี่สิบเท่ากันเป๊ะแล้วก็พลังป้องกันสองด้านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเลยแต่ดูแล้วจะเด่นในเรื่องของค่า Special Defense ซะมากกว่านะครับแล้วก็ค่า speed ถ้าเทียบกับค่าพลังโจมตีแล้วผมว่าก็สูงเกินคาดนะครับตอนแรกคิดว่าจะเท่าๆกันนะและทีนี้เจ้ายาจิรอนถ้าหากว่ามันมีเลเวล สามสิบหก ปุ๊บมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นร่างของมันที่มีชื่อว่าเน็นดอลครับเน็นดอลเป็นโปเกมอนตุ๊กตาดินเผาธาตุดินและธาตุพลังจิตนะซึ่งถ้าเราดูจากรูปร่างของมันแล้วนะครับมันเหมือนกับเป็นตุ๊กตาดินเผาที่มีดวงตาอยู่รอบๆหัวเลยนะร่างกายของมันก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีลวดลายที่แสดงถึงว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีพลังลึกลับบางอย่างนะครับซึ่งความลึกลับของเจ้าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเกิดมาจากรูปปั้นโคลนที่มนุษย์ยุคโบราณมีการปั้นเอาไว้เมื่อ สองหมื่น ปีก่อนครับซึ่งอายุขนาดนี้ก็เทียบเคียงกับการที่บ่งบอกได้ว่าตัวของยาจิรอนเมื่อกี้เองเนี่ยมันก็อยู่ในยุคโบราณกาลนานมาแล้วนะครับและด้วยการที่มันเป็นโปเกมอนที่เป็นสายวิวัฒนาการซึ่งกันและกันก็เลยสันนิษฐานเชื่อมโยงไปได้อีกว่าเจ้ายาจิรอนเองก็เป็นโปเกมอนที่เป็นดินเหนียวที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมานั่นเองครับซึ่งตัวตุ๊กตาดินเหนียวของมนุษย์ยุคโบราณที่เป็นแนวนี้นะครับพวกมันเนี่ยพอถูกปั้นแล้วก็กลายเป็นโปเกมอนที่มีชีวิตจิตใจขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นโปเกมอนที่มีพลังจิตในการที่จะใช้ทำนู่นทำนี่ครับซึ่งพวกมันสามารถใช้พลังจิตในการลอยตัวได้แล้วก็เคลื่อนที่ในอากาศได้ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยพลังจิตในการเคลื่อนไหวเน็นดอร์ก็จะใช้มากกว่านั่นเองครับเนื่องจากว่าตัวของมันก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็สามารถใช้นำทางมนุษย์ได้เวลาที่เดินทางไปในพื้นที่มืดๆนอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่ลำตัวของมันเราจะเห็นเป็นลวดลายคล้ายๆลูกตาด้วยซึ่งต้นกำเนิดที่บอกว่า สองหมื่น ปีที่แล้วมีการปั้นดินเหนียวขึ้นมากลายเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับเขาสืบย้อนไปยังอารยธรรมยุคโบราณเลยนะครับว่าทำไมถึงกลายเป็นเจ้าตัวนี้ได้ที่มาของรูปร่างเน็นดอร์ที่เป็นแบบนี้นะครับคนโบราณเขาปั้นขึ้นมาโดยอ้างอิงบางสิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้ายุคโบราณครับซึ่งไอ้บางสิ่งที่ตกจากท้องฟ้ายุคโบราณนั้นที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่โปเกมอนหรือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะแต่มันเหมือนเป็นวัตถุอะไรบางอย่างที่ตกลงมาแล้วก็มีรูปร่างคล้ายๆเจ้าเน็นดอร์ตัวนี้แหละครับแล้วทีนี้เขาก็เลยมีการปั้นเจ้าเน็นดอร์ขึ้นมาและด้วยกลไกอะไรบางอย่างจิตวิญญาณของความเป็นโปเกมอนก็ได้เข้าไปสถิตอยู่ในเจ้าดินเหนียวตัวนี้กลายเป็นโปเกมอนที่มีชีวิตมาด้วยประการฉะนี้นี่แหละนะและด้วยการที่ว่ายังไงก็ตามแล้วเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่ทำขึ้นมาจากดินเหนียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มันโดนน้ำเล่นงานแรงๆนะครับว่ากันว่าร่างกายของมันก็ละลายกลายเป็นโคลนได้เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วตัวของมันนะครับเป็นโปเกมอนที่ควรระวังไว้สำหรับคนที่เลี้ยงมันหรือดูแลมันเวลาที่มีฝนตกก็ไม่ควรที่จะให้มันออกไปตากฝนนะครับไม่งั้นตัวของมันจะละลายแล้วร่างกายของมันก็อาจจะถูกเหมือนกัดกร่อนไปนั่นเองครับแต่ว่ากันว่านะเน็นดอร์บางตัวที่มันเชี่ยวชาญเรื่องของการใช้พลังจิตอย่างเงี้ยมันสามารถลอยกลางน้ำได้โดยที่ว่ามันใช้พลังจิตของมันในการกาง barrier เพื่อป้องกันน้ำฝนมาโดนตัวมันได้นั่นเองครับคราวนี้ถ้าดู status ของเน็นดอร์นะครับผมเป็นโปเกมอนสายถึกแบบถึกจริงจังนะพลังป้องกันสองด้านสูงมากนะครับผมเสียดายว่า เอช พี น้อยไปหน่อยนั่นเองและทีนี้ค่า Attack กับ Special Attack เท่าๆกันนะครับก็เลือกเล่นได้ว่าจะเล่นสายไหนนั่นเองครับเหมือนผมเองก็ไม่ค่อยสังเกต status แนวแนวนี้ของมันนะแต่ว่าจำได้ตอนเล่นเกมนี่คือแบบทำไมมันตีตายยากจังเลยวะอะไรแบบนี้นะครับผมเออก็ไม่แปลกอะไรนะครับกับการที่ว่ามันเป็นโปเกมอนแนวแบบพลังจิตแล้วก็มีความเป็นดินอย่างเงี้ยนะครับความถึกแบบนี้ก็คงไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนั่นแหละนะดินเหนียวตัวแรกผ่านไปนะครับเกิดจากการปั้นดินเหนียวขึ้นมาแล้วมีจิตวิญญาณมาสถิตแบบงงๆกลายเป็นเน็นดอร์ใช่ไหม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกดินเหนียวหนึ่งดีกว่าครับผมเริ่มที่เจ้าโกบิทครับโกบิทเป็นโปเกมอนโกเลมธาตุดินและธาตุผีครับผมอ่ะเมื่อกี้เป็นดินพลังจิตคราวนี้เป็นดินผีนะเรามาดูเรื่องราวของมันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างโดยที่เจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นโปเกมอนเก่าแก่ที่เกิดจากดินเหนียวซึ่งการสร้างเจ้าโกบิทขึ้นมาในยุคโบราณดินเหนียวนั้นจะเป็นวัตถุดิบหลักนะครับแต่ว่ากันว่าก็มีการเอาหินแข็งๆเนี่ยมาประกอบด้วยเพื่อให้มันมีร่างกายที่สมส่วนนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันมีขามีแขนมีหัวมีตัวซึ่งก็จะมีบางส่วนที่เป็นหินที่แข็งแบบชัดเจนเลยนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบางส่วนของมันจะมีเป็นส่วนสีเหลืองๆซึ่งส่วนสีเหลืองๆนั้นนะครับเป็นส่วนที่แสดงถึงพลังชีวิตของมันนั่นเองครับมนุษย์ยุคโบราณเนี่ยได้มีการสร้างเจ้านี้ขึ้นมาโดยที่ว่าตั้งใจให้มันเป็นโปเกมอนรับใช้เลยครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบในยุคนี้เหมือนเป็นการสร้างหุ่นยนต์นั่นแหละครับแล้วก็ใช้งานนู่นนี่นั่นได้แต่ทีนี้การสร้างโกบิทขึ้นมาในยุคโบราณนะครับมันไม่ได้เป็นแค่หุ่นยนต์แต่มันเป็นส่วนผสมของความเป็นดินเหนียวความเป็นหินอย่างนี้ผสานกับความเป็นผีในโลกโปเกมอนครับซึ่งการที่มีวิญญาณผีมาสถิตอยู่ในร่างของเจ้าโกบิทนี้ได้นะครับว่ากันว่ามันเกิดขึ้นจากศาสตร์ลึกลับในอารยธรรมยุคโบราณเพื่อจุดประสงค์ในการที่จะเอามันมาเป็นข้ารับใช้ซึ่งการเป็นข้ารับใช้ของเจ้าโกบิทดั้งเดิมแล้วอะครับมันเป็นข้ารับใช้ในเชิงของการขนนู่นขนนี่เฉยๆนะไม่ได้เอาไปทำแบบสงครามอะไรขนาดนั้นครับซึ่งการที่มันอยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วก็อยู่ข้ามมาถึงยุคสมัยนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเนื่องจากเป็นโปเกมอนธาตุผีด้วยมันก็เหมือนกับจะมีการเชื่อมจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนะครับโดยที่ว่าตัวของมันจะมีกลไกในการเชื่อฟังคำสั่งของเทรนเนอร์ที่เป็นเจ้าของของมันแต่ทีนี้เนี่ยตัวของมันยังมีเหมือนจิตวิญญาณยึดโยงกับบรรพบุรุษของมันที่เคยเชื่อฟังเจ้านายเก่าทำให้มันไม่เชื่อฟังเจ้านายใหม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นได้เหมือนกันนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนกับว่า ดี เอ็น เอ บางอย่างของบางตัวใช่ไหมที่มันสืบทอดมาแล้วทำให้มันยังต่อต้านเจ้าของยุคปัจจุบันอย่างนี้ของมันนะครับก็ถือว่าเป็นความซวยของคนที่เลี้ยงมันไปนะแต่ใช่ว่าจะกำราบมันไม่ได้ซะทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็ให้มันเข้าใจว่าเจ้านายคนใหม่ยุคปัจจุบันนี้คือเจ้านายที่แท้จริงของแกนะมันก็จะเปลี่ยนการเชื่อฟังคำสั่งมาเชื่อฟังคำสั่งของเทรนเนอร์ในยุคปัจจุบันนี้ของมันได้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับโกบิทเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นโปเกมอนที่เกิดจากดินเหนียวแล้วก็ดูมีพลังลึกลับอะไรบางอย่างสถิตอยู่ในร่างกายของมันนะครับเขาจะว่ากันว่านะมันจะมีร่างกายบางส่วนของโกบิทที่หลุดออกมาจากตัวมันและทีนี้เนี่ยไอ้ส่วนดินเหนียวที่หลุดจากร่างกายของมันนั้นนะครับสามารถเอาไปใช้เป็นเครื่องรางหรือเอาไว้ใช้นำทางในป่าได้ด้วยแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดู status ของเจ้าโกบิทนะครับอ่าชัดเจนว่าเป็นโปเกมอนน่าจะเป็นสายโจมตีนะครับซึ่ง status ตรงนี้ดีงามมากนะครับพลังโจมตีสูงเลยพลังป้องกันสองด้านก็สูงสูง เอช พี ก็สูงด้วยถ้าวิวัฒนาการแล้วหวังว่าจะ status ทรงนี้ไปนะครับซึ่งค่า speed น้อยสุดอันเนี้ยเข้าใจได้นะครับว่าเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วไม่ได้จะเร็วอะไรขนาดนั้นครับผมโดยที่ถ้ามันจะวิวัฒนาการมันต้องมีเลเวล สี่สิบสาม เมื่อเลเวล สี่สิบสาม ปุ๊บมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นโกลูกครับโกลูกเป็นโปเกมอนโกเลมธาตุดินและธาตุผีนั่นเองครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าอธิบายด้วยคำที่เข้าใจง่ายๆนะมันเหมือนกับเป็นนวัตกรรมต่อยอดจากของโกบิทนั่นแหละครับคือเหมือนกับว่ามีการเอาดินเหนียวขึ้นมาปั้นร่างของมันให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโกลูกบางตัวที่อยู่ในโลกโปเกมอนก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างต่างกันออกไปเลยครับบางทีเราไปเจอแบบตัวใหญ่ๆมหาศาลแบบสูงเป็นสิบเมตรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ด้วยกลไกของโลกโปเกมอนที่มีการ recheck มาเรื่อยๆว่าจะโปเกมอนสายพันธุ์ไหนมันมีขนาดประมาณเท่าไหร่ตัวของโกลูกเนี่ยส่วนสูงของมันก็จะอยู่ประมาณ สองจุดแปด เมตรครับซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าคนทั่วไปแล้วนะครับโดยที่ว่าตัวของมันมันจะมีส่วนที่เป็นเหลืองๆที่แสดงถึงการสถิตของวิญญาณที่มันมีนั่นเองครับซึ่งมนุษย์ยุคโบราณนะครับก็จะมีเจ้าโกลูกตัวนี้ที่เอาไว้ใช้ในเชิงของการต่อสู้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับการใช้งานจริงๆของมันเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบว่าตั้งรับมากกว่าหน้าที่ของโกลูกที่ถูกใช้งานในยุคโบราณนั้นนะครับมันจะเอาไว้ปกป้องกำแพงปราสาทของพวกมนุษย์ต่างๆนานาเลยโดยที่ถ้าหากว่ามีศัตรูบุกมาโกลูกก็จะถูกใส่คำสั่งไว้ว่าให้กำจัดศัตรูให้หมดสิ้นไปนั่นเองครับซึ่งตัวของมันเนี่ยก็จะมีพลังลึกลับที่เอาไว้โจมตีระยะไกลคือโลกยุคโบราณเนี่ยจะมีเหมือนเป็นแท่นปืนใหญ่ที่เอาไว้ชาร์จพลังให้โกลูกมันยิงลำแสงโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นหมายความว่าการป้องกันกำแพงปราสาทอะไรพวกนี้ที่มันทำมันไม่จำเป็นต้องรอให้ศัตรูมาประชิดแล้วก็เอามือไปทุบตุบตับตุบตับอย่างเดียวนะสามารถใช้ลำแสงจากร่างกายของมันนั้นโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ระยะหนึ่งได้แล้วถ้าหากว่ามีศัตรูมาประชิดกำแพงมันก็ค่อยใช้ร่างกายของมันในการโจมตีเชิงกายภาพอีกทีหนึ่งครับซึ่งเจ้าโกลูกเนี่ยเคยมีนักวิจัยโปเกมอนไปสืบค้นดูจากร่างกายของมันนะครับค้นพบเป็นเหมือนกับเตาปฏิกรณ์ที่เหมือนเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็แหล่งชีวิตมันถ้าเกิดว่าถอดสิ่งสิ่งนั้นออกจากร่างกายของโกลูกโกลูกก็จะถือว่าจบชีวิตลงไปนั่นเองครับซึ่งเตาปฏิกรณ์เท่าที่นักวิจัยมีการค้นพบอันนั้นนะครับมันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าตัวของมันนั้นมีพลังที่ไร้ขีดจำกัดในความหมายคือตัวของมันจะสามารถอยู่มีชีวิตไปได้เรื่อยๆในฐานะโกลูกหนึ่งตัวนะครับและด้วยพลังงานจากส่วนนั้นของร่างกายมันที่ทำให้ร่างกายของมันมีแสงสีเหลืองๆส่องมาตามจุดต่างๆของร่างกายเนี่ยก็สามารถทำให้มันช่วยงานพวกมนุษย์ต่างๆนานาได้ตั้งแต่ยุคนู้นมาจนถึงยุคนี้เลยครับซึ่งตัวของมันก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่รับฟังคำสั่งของเจ้านายได้เป็นอย่างดีนะแต่เรื่องราวการเชื่อฟังเจ้านายของเจ้าโกลูกนะครับก็จะไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนของโกบิทนะถ้าเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์คนไหนก็ตามที่มาใช้งานเจ้าโกลูกโกลูกก็จะกลายเป็นโปเกมอนที่รับใช้อย่างซื่อสัตย์ได้เลยทีเดียวเชียวและขอพูดถึงอีกความสามารถหนึ่งของโกลูกนะครับคือเป็นความสามารถที่ค่อนข้างน่าทึ่งคือมันสามารถบินบนท้องฟ้าได้ด้วยครับคือเหมือนกับเป็นการปรับส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วก็ยิงพลังเจ็ตออกมาเพื่อที่จะให้มันบินบนอากาศแล้วก็พาเทรนเนอร์จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นที่อธิบายได้ว่าทำไมเจ้าโกลูกมันถึงสามารถใช้ท่า fly ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีปีกนะแค่มีไอพ่นก็สามารถบินได้แล้วนั่นเองครับต่อมาพูดถึง status ของเจ้าโกลูกนะครับอ่ะแน่นอนว่า status ถือว่าสวยเลยครับค่า Attack สูงสุดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมต่อยโปเกมอนไส้แตกได้เลยนะเนี่ยนะแล้วก็ค่าพลังป้องกันสองด้านบวกกับค่า เอช พี ถือว่าโอเคครับน่าจะเป็นโปเกมอนที่เอาลงยากนะครับเพราะว่าเป็นธาตุดินกับธาตุผีไม่ได้แพ้ธาตุคูณสี่แต่อย่างใดถ้าโดนการโจมตีแบบแพ้ทางแบบคูณสองอย่างนี้ก็อาจจะมีโอกาสรอดนั่นเองครับและด้วย speed ที่น้อยของมันอย่างนี้นะผมจำภาพได้ว่าตัวของโกลุกมักจะถูกเอาไปเล่นใน combo ของ Trick Room ครับถ้าอยู่ใน Trick Room อย่างนี้มันช้าลงแล้วมันก็มีโอกาสได้โจมตีก่อนและด้วยพลังโจมตีเยอะขนาดนี้ผมว่าทรง status ถือว่าโอเค มากๆเลยนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของโปเกมอน สี่ ตัวที่ว่าด้วยเรื่องการเกิดจากดินเหนียวของพวกมันนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงกับโปรไฟล์ของพวกมันนะครับผมหรือมีประเด็นตรงไหนอยากจะมาพูดคุยมาเสริมกันก็จัดมาได้เลย หรือใครเคยเอาเจ้าพวกนี้ไปเล่นในเกมแล้ว แล้วก็ใช้ combo อะไรมี moveset แนะนำไหมอย่างนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ